ก็สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟ Staygrean Minecraft นะคะ วันนี้อยู่กับ BAliceY นะคะ จะมานำเสนอคาสิโนของเซิร์ฟ MCSG นะคะ ซึ่งคาสิโนในเซิร์ฟเราเนี่ยค่ะ จะมีอยู่ชั้นบนกับชั้นล่าง เป็นที่เอาไว้สุ่มของนะคะ ซึ่ง key ต่างๆสามารถหาได้ในเซิร์ฟทั่วไปนะคะ โดยจะมีบาง key นะคะที่สามารถแลกกับ NPC ได้ จะมี chest key Enchant Chest Key แล้วก็ Rare Chest Key แล้วก็ Epic Chest Key นะคะ โดยในเซิร์ฟนะคะ จะมีกล่องสุ่มที่แตกต่างกันออกไป มี Whitelist Chest VIP Chest Normal Chest SG Port Enchant Chest Rare Chest Epic Chest ส่วนชั้น 2 นะคะ จะเป็นกล่องสุ่ม เช่นกันนะคะ โดยจะเป็นกล่องสุ่ม สุ่มหัวตกแต่งนะคะ Deco Chest นะคะ โดยสามารถได้จาก NPC Deco Chest MMO EXP Ticket นี่นะคะ อันนี้ที่สุ่ม MMO XP นะคะ แล้วก็ Login Chest โดยได้จากการ Login ในเซิร์ฟนะคะ ขั้นตอนการสุ่มนะคะ เราสามารถคลิกซ้ายนะคะ ดูของในกล่องได้ ว่ากล่องที่เราจะต้องการสุ่มเนี่ยค่ะ มีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง ก็พอคลิกซ้ายดูของเสร็จนะคะ เราก็ถือ chest key ไว้ในมือที่ต้องการสุ่มอ่ะ จะสุ่ม Epic Chest Key ถือไว้ในมือ แล้วก็ทำการกดคลิกขวาที่กล่องด้านล่าง ก็จะทำการสุ่มของนะคะ ต่อไปนะคะเราจะพาไปชม Staygrean Port นะคะ หรือว่าเมืองใหม่ของเราที่เป็นสถานที่ตีบวกอาวุธและชุดเกราะต่างๆนะคะ โดยวิธีไปอะค่ะ จะมีอยู่2ทางนะคะ คือ กดป้าย warp ที่ warp zone ใน spawn นะคะ ไปครั้งไปครั้งละ1 bedrock ในการเสียการเข้าไป หรือจะทำ quest กับ NPC กัปตันนะคะ ซึ่งเมื่อเราทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะสามารถไปเมืองกี่ครั้งก็ได้โดยไม่เสียค่าเดินทางนะคะ โอเคนะคะ ที่นี่คือ warp zone นะคะ สถานที่กดป้ายไป warp ต่างๆนะคะ ในการกดป้ายอะค่ะ เราจะเสียการไป1 bedrock นะคะ แล้วก็เอา bedrock ถือไว้ในตัว แล้วก็กดป้ายเข้าไป แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Staygrean Port แล้วนะคะ จากการนั่งเรือหรือกดป้ายมานะคะ ก็ Staygrean Port นะคะจะเป็นเมืองสำหรับตีบวกดาบนะคะ ซึ่ง ในที่นี้ค่ะ จะมีป้ายวาร์ปไปเมืองต่างๆนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ ตรงหน้าจอนะคะว่าเมืองไหนตีบวกอะไร แล้วก็ตอนนี้เราไปที่ตีบวก Staygrean Port เพื่อตีดาบค่ะ ในการตีบวกนะคะ Bedrock จะมี 2 ชนิดคือ Bedrock ธรรมดาและ Premium Bedrock ซึ่งเปอร์เซ็นต์การตีบวกได้อะค่ะ จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งในขั้นที่ 1 ถึงขั้นที่ 4อะค่ะ จะเป็นใช้ได้แค่เพียง Bedrock ส่วนขั้นที่ 5 ไปอะค่ะ จะมีการใช้ Premium Bedrock เข้ามาช่วย ซึ่งเปอร์เซ็นต์จะแตกต่างกันนะคะว่าถ้าใช้ ตีบวกธรรมดาค่ะด้วย Bedrock ธรรมดาโอกาสติดจะแค่ 80% แต่ถ้า Premium Bedrock จะใช้ได้ 100% นะคะสำหรับการสุ่ม ซึ่ง ตอนนี้นะคะทางเซิร์ฟมีถึงแค่บวก 15 นะคะ และจะอัปเดตขึ้นในอนาคตข้างหน้า การตีบวกนะคะ คือการนำอาวุธอะค่ะ มาที่ NPC นำดาบใส่เข้าไปช่องแรกและนำ bedrock เพื่อแลก key ออกมากดสุ่มนะคะ เราก็จะได้ key ออกมา แล้ว key ไปกดสุ่มโดยการถือไว้ในมือและคลิกขวาที่กล่องเราก็จะทำการตีบวกเรียบร้อยนะคะ ซึ่ง ในระดับสูงขึ้นไปค่ะ มีทั้งโอกาสที่จะลดลงและโอกาสที่อาวุธเราจะแตกได้ ก็จบไปสำหรับการแนะนำเซิร์ฟนะคะ สามารถมาร่วมเล่นกันได้ที่เซิร์ฟ staygrean นะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ www.staygrean.com นะคะ ถ้าคนไหนมีคำถามก็สามารถเข้ามาถามได้ใน Talk Talk นะคะ The staygrean แล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ ว่ากล่องที่เราจะต้องการสุ่มเนี่ยค่ะ มีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง แล้วใครมากวนเนี่ย บาย โดนชัดๆเลย